สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน ต้องยอมรับครับว่าปัจจุบันเลยทั้งวัยรุ่นที่เพิ่งจบการศึกษา รวมจนถึงคนที่เริ่มทำงานไปได้สักพักเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ตรงกันเกือบหมดเลยก็คือว่าเอ๊ะทำไมเงินออมก็ไม่มีเงินจะลงทุนยิ่งไม่ต้องพูดถึง ถ้าเกิดเกษียณไปจะทำอย่างไร ผมนั่งอยู่กับคุณสุนิดา พริบไหวนะครับที่ปรึกษาทางการเงินจากบมจกรุงเทพประกันชีวิตครับหรือว่าคุณส้มครับคุณส้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราพูดกันผมมีพูดจนถึงวัยทำงานวัยเพิ่งจบเราแบ่งวงจรชีวิตอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดกี่ step เนี่ยครับ
ก็บอกว่าความต้องการของคนเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยนะคะ
ครับ อืม
งั้นเราบอกว่านะเราชีวิตของเราเริ่มต้นตั้งแต่เกิดแล้วเราก็เรียนหนังสือทำงานท้ายที่สุดเราก็ก้าวเข้าสู่วัยชรานะเราเรียกว่าวงจรชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ แป๊บเดียวแล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่านะคะเราพูดถึงวงจรชีวิตทางการเงินนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้ววงจรชีวิตนี่แบ่งเป็นสามระยะนะคะก็คือในแรกเรื่องแรกก็คือในเรื่องของระยะสะสม
ครับ ครับ
ระยะสะสมนี่คือวัยรุ่น
สะสมทรัพย์
อ่าสะสมทรัพย์เก็บเงินนะคะแต่ว่าเขาบอกว่านะคะวัยที่เราเพิ่งเริ่มทำงานรายได้เราจะไม่ค่อยสูงมากนัก
ครับ
ดังนั้นเงินออมเราก็อาจจะมีน้อยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นในระยะต่อไปก็คือในระยะมั่งคั่ง
ครับ
ระยะมั่งคั่งนี่จะเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนละนะคะวัยกลางคนนี่เราจะเริ่มมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะดังนั้นเราก็จะเริ่มนะคะนะก็หาทรัพย์สินของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะระยะสุดท้ายก็คือในระยะอุทิศนะคะเขาบอกว่าระยะอุทิศก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องเตรียมตัวของเรานะคะเตรียมในเรื่องหลักสำคัญกันเลยก็คืออยากจะมีค่าใช้จ่ายเพื่อเพียงพอเอาไว้ใช้ในยามเกษียณนั่นเองนะคะรวมไปถึงอยากจะส่งต่อนะคะให้กับลูกหลานก็คือเป็นมรดกนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ อืม ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือก็เก็บไว้เป็นมรดกถ้าเกิดว่ามีเงินที่เพียงพอก็ใช้สำหรับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าจัดการต่างๆและแต่ละระยะเราจะ
ใช่ อ่าถูกต้องค่ะ
manage ยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะคะนะเขาบอกว่าวัยหนุ่มสาวเนี่ยเป็นวัยที่เราก็เพิ่งเพิ่งเริ่มทำงาน
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะไปใช้ส่วนใหญ่ก็คือค่าใช้จ่ายใช่นะคะแล้วเราก็ซื้อของเยอะนะคะเขาบอกว่าระยะนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีหนี้มาก
ถูกต้องสวนเสเฮฮาปาร์ตี้ ครับ อืม
นะด้วยความที่เงินของเราก็อาจจะยังน้อยอยู่นะคะดังนั้นแนะนำค่ะนะคะว่าระยะนี้ให้วางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะในเรื่องของการออมนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพื่ออย่างน้อยๆค่ะนะเราอาจจะยังอายุไม่มากนักนะเป้าหมายของเราก็อาจจะยังเล็กอยู่
ครับ ครับ
นะดังนั้นก็นะดูแลในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายให้ดีบริหารให้ดีนะคะดังนั้นเราจะได้นะมีเงินไว้สำหรับนะคะเป้าหมายที่เราต้องการเป็นเป้าหมายระยะสั้น
ครับ อันนี้ออมไว้ก่อน อาจจะลดการซื้อของ ลดการช้อปปิ้งมีออมเพิ่มเติม
อ่านะคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่
ใช่นะคะเผื่อเป้าหมายระยะสั้นๆของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่านะคะเราไม่ใช่อยู่ในระยะนะที่เป็นวัยหนุ่มสาวนะคะเราบอกว่าเราอยู่ในระยะที่เป็นวัยกลางคนแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะต้องดูแลมากๆเลยก็คือว่านะคะเราเริ่มมีภาระที่มากขึ้น
ครับ
นะแน่นอนนะคะในเรื่องของภาระหนี้สินที่มันใหญ่โตขึ้นนะคะบ้านรถพวกนี้นะคะเราก็ต้องดูในเรื่องของบริหารการจัดการค่าใช้จ่ายเราอีกเหมือนกันนะคะรวมไปถึงเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ที่ใหญ่เราอาจจะมีในเรื่องของการเกษียณของเราในอนาคตด้วยหรือว่านะคะการศึกษาสำหรับลูกด้วยนะคะดังนั้นเราก็อาจจะต้องมีการวางแผนการออมการลงทุนการวางแผนภาษี
ครับ
นะคะการวางแผนเพื่อวัยเกษียณของเราแต่สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะก็คือในเรื่องของเราจะต้องวางแผนในเรื่องของการสร้างหลักประกันระยะสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของยามที่เราเกษียณแล้วแน่นอนนะคะเราก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของเงินทองที่เราต้องการใช้ยามเกษียณให้ดีนะคะ
เท่าที่ฟังดูผมว่าระยะแรกน่าจะเป็นระยะที่ง่ายที่สุดได้หรือเปล่าครับสำหรับการเก็บออมการวางแผนการเงิน
ก็น่าจะง่ายที่สุดนะเพราะว่าเป็นระยะที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้มากที่สุด
ครับ
นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังมีเงินน้อยดังนั้นเราก็เลยยังไม่สามารถที่จะอ่านะ
อืม ควรจะต้อง manage ระหว่างสองระยะ
สองระยะนี้ให้ดีนะคะถ้าเกิดเริ่มแรกเราสามารถออมแล้วก็เก็บเงินลงทุนได้ดีนะคะออมเงินได้ดีลงทุนได้ดีก็สามารถทำให้เราเนี่ยเป้าหมายของเราที่อยู่ไกลก็สามารถที่ให้มันขยับเข้ามาได้ไกลมากยิ่งขึ้น
ครับ แสดงว่ายิ่งเริ่มเร็วอาจจะบอกว่ายิ่งง่ายแล้วก็ยิ่งมีภาระน้อยเข้าไปด้วยถ้าเกิดว่าเราดูตามเวลาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ทางกรุงเทพประกันชีวิตนี่ช่วยเหลืออะไรเรื่องนี้ได้บ้างครับเรื่องของการวางแผน
จริงๆแล้วเราอยากจะแนะนำนะคะว่านะคะไม่ว่าจะอยู่ในระยะใดก็ตามนะคะก็อยากให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
สร้างหลักประกันนะคะทุกครั้งเลยนะคะก็คือควบคู่ไปกับการสร้างฐานะอย่าลืมว่านะคะชีวิตของเราเนี่ยแน่นอนเราอยากจะบรรลุเป้าหมายในแต่ละช่วงนะคะเราก็ต้องสร้างฐานะแต่ระหว่างทางที่เราสร้างฐานะอยู่เราไม่ทราบนะคะว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นดังนั้นเราควรจะสร้างหลักประกันควบคู่ไปนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตช่วงไหนก็ตาม
ครับ ครับ